ครับ สวัสดีตอนเช้าๆ ครับ บ่แม่นเช้าปานใดครับ ก็สวยพอสมควรแล้ว ประมาณ 8 โมงแล้วตอนนี้ครับ มื้อนี้เฮาได้พาเข้าสวนมาเบิ่งแหนแดงครับ ซึ่งคลิปที่แล้วเฮาได้ลงแหนแดงในวิธีการเลี้ยงแหนแดงนี่ เฮามาติดตามอีกครั้งครับ นี่ผ่านไป 2 อาทิตย์ครับ อุ้ย เพื่อนๆ ครับ ดูดิครับ ผ่านไปแค่ 2 อาทิตย์ หนาแน่นมากครับ อุ้ย
ครับทุกคนครับ
ครับ อุ้ย แบบเขียวงามขึ้นมากครับ นี่ผ่านไปแค่ 2 อาทิตย์นะครับ ประโยชน์ของแหนแดงก็มากมายครับ เป็นทั้งอาหารปลา อาหารงัว อาหารควาย เป็นทั้งปุ๋ยหมักได้ครับ ในสวนเฮานี่ก็เฮ็ดเป็นปุ๋ยหมักด้วยครับ ปุ๋ยหมักของแหนแดงครับ ที่สวนเฮางอกงามปานนี้ก็เฮาก็มีปุ๋ยหมักของแหนแดงนี่ด้วยครับ เพราะว่าเฮาเริ่มทำเฮ็ดตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วครับ เพราะว่าแหนแดงของเฮาในสวนนี่มากมายครับ โอ้ย อยากให้เพื่อนๆ ปลูกครับ เลี้ยงครับ แหนแดงนี่ครับ บ่อมันเล็กๆ ก็สามารถเลี้ยงได้ แม้แต่ในวงของท่อครับ ก็สามารถเลี้ยงได้ ดูดิครับเพื่อนๆ ซึ่งงามมากครับ ซึ่งมันเป็นอาหารชั้นเลิศของปลานิลเลยครับนี่ ปลานิลเขาชอบมากครับ ของแหนแดงนี่ ผ่านไปแค่ 2 อาทิตย์นะครับนี่ หนาแน่นมาก หนาแน่นมาก ซึ่งวิธีการเลี้ยงหรือวิธีการบำรุงรักษาแหนแดงก็บ่ยากครับ ซึ่งง่ายๆ ผมก็อยากให้เพื่อนๆ ที่เป็นเกษตรกรที่เฮาเฮ็ดสวน เฮ็ดเลี้ยงปลานิล หรือปลูกต้นไม้ต่างๆ เฮาสามารถที่ไปเฮ็ดเป็นปุ๋ยหมัก แล้วก็เป็นอาหารปลาได้ชั้นยอด
แม้กระทั่งการเลี้ยงไก่ไข่ด้วยครับ เพราะแหนแดงนี่มีโปรตีนที่สูง ซึ่งจะเฮ็ดให้ไก่ไข่นี่ ออกไข่ได้ปริมาณที่มากขึ้นนะครับ แม่น
เพราะมันเป็นอาหารชั้นเลิศ
แม่น
ตัวหนึ่งเลย คือแหนแดงครับ โอ้ย งามครับ นี่มื้อนี้ฮะ ตอนเช้าๆ ผมมาเห็นความสวยงามของแหนแดง ผมก็อยากให้เพื่อนๆ ทุกคนเห็นนำกันครับว่าแหนแดงมันงามขึ้นมากครับ หลังจากที่เฮาปล่อยไปเลี้ยงไปแค่ 2 อาทิตย์ครับ ครับ ก็ขอบคุณครับ ทุกคนที่เข้ามาเยี่ยมชมสิ่งดีๆ ในสวนครับ สิ่งไหนที่ดีๆ เฮาก็พยายามสิต่อยอดไปครับ ในส่วนของเกษตรผสมผสานของเฮาในสวนครับ ครับ สิ่งไหนที่ดีๆ ผมก็พยายามต่อยอด บ่ว่าก็เป็นเรื่องแหนแดงอีกอันหนึ่งแหละครับ ซึ่งต่อยอดไปเรื่อยๆ ครับ ครับ ขอบคุณครับ ที่เข้ามาเยี่ยมชม ขอบคุณครับ